วันนี้นะคะประธานคณะกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญบวรศักดิ์อุวรรณโณนะคะได้เป็นประธานการประชุมเพื่อพิจารณาร่างรัฐธรรมนูญรายมาตราซึ่งก่อนที่จะเริ่มประชุมนะคะกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญเจตโทนวนิกนะคะได้เสนอต่อที่ประชุมขอหารือเป็นการภายในค่ะโดยใช้เวลานานกว่า สิบห้า นาทีนะคะก่อนที่จะให้สื่อร่วมรับฟังตามเดิมค่ะโดยวันนี้นะคะก็จะเป็นการพิจารณาต่อในเรื่องของสิทธิเสรีภาพของประชาชนส่วนที่สองสิทธิและเสรีภาพของบุคคลนะคะต่อจากเมื่อวานโดยเริ่มในเรื่องของสิทธิของบุคคลในครอบครัวซึ่งได้มีการปรับแก้ไขเพิ่มเติมถ้อยคำที่บัญญัติไว้ให้มีความชัดเจนครอบคลุมและกระชับนะคะโดยสรุปว่าให้สิทธิของบุคคลในการสมรสในครอบครัวนั้นย่อมได้รับการคุ้มครองค่ะส่วนในเรื่องของความคุ้มครองในเคหสถานสมาชิกส่วนใหญ่เห็นชอบให้บัญญัติไว้ว่าให้บุคคลมีเสรีภาพในเคหสถานพร้อมทั้งสมาชิกได้เสนอให้บัญญัติให้ชัดเจนนะคะระหว่างสิทธิมนุษยชนกับสิทธิเสรีภาพขั้นพื้นฐานคือสิทธิมนุษยชนนั้นหมายถึงการมีสิทธิเสรีภาพของบุคคลที่จะทำสิ่งใดก็ได้ตามสิทธิโดยที่รัฐดูอยู่ห่างๆแต่สิทธิเสรีภาพอาจหมายรวมถึงการครอบครองเคหสถานที่อยู่อาศัยซึ่งรัฐอาจต้องเข้าไปมีส่วนในการจัดหาค่ะขณะที่เรื่องที่น่าสนใจที่น่าติดตามนะคะก็คือเรื่องของสิทธิเสรีภาพสื่อซึ่งคาดว่าจะเป็นการบัญญัติเพื่อเป็นหลักประกันสิทธิเสรีภาพของสื่อรวมทั้งอาจมีการเสนอให้มีการตั้งองค์กรขึ้นมาเพื่อควบคุมการใช้สิทธิเสรีภาพของสื่อหรือไม่รวมทั้งคาดว่าจะมีการหารือเรื่องการถือหุ้นข้ามสื่ออีกด้วยค่ะนอกจากนี้นะคะก็อาจจะมีการพิจารณาถึงอำนาจหน้าที่ของคณะกรรมการกิจการกระจายเสียงกิจการโทรทัศน์และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติซึ่งที่ผ่านมานั้นถูกจับตามองนะคะว่าอาจจะถูกลดบทบาทและหน้าที่ลงไปค่ะ ขณะที่เมื่อวานนี้นะคะกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญได้มีการพิจารณาไปได้เก้ามาตรานะคะจากเดิมที่จะต้องพิจารณาให้ได้วันละสิบแปดมาตราทำให้วันนี้ต้องพิจารณาให้ได้ยี่สิบเจ็ดมาตราค่ะซึ่งนายบวรศักดิ์นะคะก็แจ้งต่อที่ประชุมค่ะว่าหากการพิจารณารายมาตราไม่แล้วเสร็จตามกำหนดคือวันที่ สิบสองถึงสิบหก มกราคมนี้นะคะก็จะต้องมีการนัดประชุมเพิ่มเติมในวันที่ สิบเจ็ดถึงสิบแปด มกราคมค่ะซึ่งอาจจะทำให้ไม่สามารถเดินทางลงพื้นที่เพื่อรับฟังความคิดเห็นและข้อเสนอแนะของประชาชนที่จังหวัดสุพรรณบุรีได้ค่ะ